สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมา แนะนำเหล็กดูดข้อเหวี่ยงนะครับ ตัวนี้เป็นใช้ดูดข้อเหวี่ยงเข้าแคร้งนะครับ เป็นแบบ 3 หัวนะครับ ตัวนี้ 1 ชุดนะครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใส่ หัวเกลียวเข้าไปนะครับ แล้วก็มีแกน 1ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวค้ำอยู่แคร้งนะครับ อยู่ตรงนี้ ขันขันขันเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะค้ำไปติดกับแคร้งนะครับ ก็จะดึงแขนข้อเหวี่ยงเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ดึงเข้ามาในเบ้าของลูกปืนแคร้งนะครับ ก็จะดันเข้ามานะครับ พอเข้ามาสุดแล้วมันก็จะตึงแล้วก็เราค่อยคลายน็อตตัวนี้ออกนะครับ พอเป็นอันเสร็จแล้วก็หมุนหมุนหมุนเกลียวมาจากแขนข้อเหวี่ยงนะครับเราส่วนมากตัวดูดข้อเหวี่ยงเนี่ยจะดูดได้แค่1ฝั่งของรถแต่ละรุ่นแค่นั้นนะครับ จะไม่มีแบบดูดซ้ายดูดขวาไม่มีนะครับ ก็จะดูดได้แค่1ฝั่ง ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นการ ขันหรือว่าใช้เทคนิคของช่างเองนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นใช้น็อตยาวแล้วก็ค่อยๆขันแบบเป็นแนวทะแยงนะครับ ค่อยๆขันดันเข้าไปแทนการดูดนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,100 บาทนะครับ ราคาตอนนี้นะครับ ส่งฟรีเฉพาะลูกค้าที่โอนเงินนะครับ เก็บปลายทางบวก101นะครับ เป็น 1,200 ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ใน Facebook Pethmotor นะครับ สามารถแอดไลน์ได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ